สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott นักอ่านไพ่ค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์อัศวินถ้วยนะคะ อัธยาศัยดีมีน้ำใจสองดาบ เครียดกังวลอึดอัดทุกข์นะคะ เรียกว่าเกิดความสับสนนะคะ ช่วงนี้เก้าดาบด้วยนะ คนวันอาทิตย์นะคะ ดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตานะคะ สายตาแสบตาปวดตาสายตาผ้ามัวสายตาสู้แสงไม่ได้นะคะ หรือความดันไมเกรนอาจจะขึ้นได้เกิดจากความเครียดเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ วันนี้ไพ่ค่อนข้างจะเตือนในเรื่องของสุขภาพสำหรับคนวันอาทิตย์ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับที่นอนนะคะ ยังไงก็เรียกว่าห้องนอนเปิดเปิดหน้าต่างให้โล่งให้ดูโปร่งนะคะ แล้วก็ที่นอนที่หลับที่นอนก็เอาออกไปตากแดดบ้างนะคะ จะได้ไม่มีพวกริ้นไรฝุ่นนะคะ ละอองภายในห้องนั่นเอง เพราะว่าอาจจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน บางคนนี่ที่นอนอาจจะนอนไม่ค่อยสบายหลังนะคะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังด้วยค่ะ การงานวันนี้มีความเหนื่อยๆเบื่อเบื่อล้าล้าเซ็งเซ็งนะคะ หรืออาจจะกำลังคิดวางแผนวางแผนมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลยทีเดียว เพราะว่ามีความลังเลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ยังเรียกว่ายังคงดำเนินเนาะดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การค้าการขายนะคะ เรียกว่าอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปนิดนึงในวันนี้ประคับประคองไปก่อนก็แล้วกัน ส่วนการเงินเนี่ยนะคะ คนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะดูเครียดๆนะแต่ถ้าสถานการณ์วันนี้เรียกว่าพอมีกินนะคะ พอมีใช้อยู่นะ เพราะว่ายังมีถ้วยอยู่ในมือ แต่อาจจะเครียดในเรื่องของหนี้สินภาระสิ่งต่างๆที่จะเข้ามา หรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่ากระอักกระอ่วนใจในการที่จะปฏิเสธนั่นเองนะคะ รวมถึงการเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับยูกยารักษาโรคก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ความรักนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันก็แล้วกันในเรื่องของความรัก หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ ชอบใครนะคะ ก็เข้าไปแสดงเรียกว่าความมีน้ำใจนิดนึงนะคะ เข้าไปทักไปทายนะคะ ไปแสดงความห่วงใยกับคนที่คุณแอบชอบก็ได้นะคะ ไม่ได้เสีย สุขภาพเหมือนที่บอกค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ หมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้ว เวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างค่ะ เลขหน้าไพ่สำหรับคนที่ชอบมีเลขหก มีเลขสอง และเลขเก้าค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์หนึ่งดาบความมุ่งมั่นนะคะ ความตั้งใจ แปดดาบอึดอัดเครียดทุกข์กังวลปัญหานู่นนี่นั่นรุมเร้าเข้ามา justice นะคะ วางแผนให้ดีวันนี้จะทำอะไร คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ คิดทบทวนสิ่งต่างๆให้ดี จะไปเซ็น ชื่อเซ็นสัญญาลงนามเอกสารไปค้ำประกันอะไรให้กับใครนะคะ ก็เรียกว่าพยายามคิดไตร่ตรองให้ดีก็แล้วกันปัญหามันจะได้ไม่ตามมาหาตัวเองทีหลังนะคะ รวมถึงอิทธิพลของหนึ่งดาบเนี่ยเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หรืออาจจะต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับคนรอบข้างด้วยนะเรียกว่าถ้าหวังจะพึ่งพาใครเนี่ยอาจจะไม่ได้นะคะ แล้วพวกอิทธิพลหนึ่งดาบเนาะก็เรียกว่าศักดิ์ศรีหน้าที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่ไม่ง้อนะคะ ไม่เอ่ยปากนะคะ ขอใครนะคะ ขอความช่วยเหลือจากใคร ในวันนี้ก็เรียกว่าการงานเนี่ยยังถือว่ามีความโดดเด่นยังมีความมั่นคง แต่มันมีแปดดาบเนาะอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยกับงานบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำงานมากกว่าคนอื่นทำไมฉันถึงต้องรับผิดชอบงานเยอะแยะมากมาย คนนั้นคนนี้ก็โยนมาให้เรานะคะอ่าก็เรียกว่าให้มองว่ามันคือประสบการณ์ใหม่ๆของเราก็แล้วกันนะคะ เราจะได้ไม่รู้สึกเครียดไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป ปัญหาทุกๆอย่างค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้ค่อยๆจัดการไปนะคะ และอะไรที่ไปรับรู้รับฟังมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดทุกข์ไม่สบายใจปิดหูปิดตาบ้างค่ะ ไม่ต้องไปรับรู้รับฟังในทุกๆเรื่องราวเนาะบางคนนะคะ เรียกว่าดูในเรื่องของตัวบทกฎหมายเนาะอาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเอาไว้บ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้บางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็วางแผนให้ดีในเรื่องของการเงิน หรือใครที่จะติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ ก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคอยากจะบอกว่าโชคไม่ค่อยมี แต่ถ้าชอบจริงๆลองไปดูค่ะ ตัวเลขจากเอกสารอาจจะพอจะให้โชคได้บ้าง หรือถ้าในเรื่องของความรักวันนี้รักไม่โดดเด่นนะ มันมีอิทธิพลของดาบ มันมีความเครียด มีความอึดอัดเข้ามาทั้งนั้นเลยนะคะ ความรักก็เช่นกัน เรียกว่าวันนี้มันก็เลยอาจจะส่งผลเสียในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกัน มีอะไรต่างคนต่างก็อยู่กันคนละมุมห้องคนละมุมบ้านต่างคนต่างคิดต่างคนต่างตัดสินใจรักมันดูเงียบดูเหงาไปนิดนึงนะ หรือถ้าเป็นคนโสดวันนี้คุณยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพนะคะ เรียกว่าเกิดจากความเครียดนะคะ อาจจะมี เรียกว่าความดันไมเกรนนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดการเจ็บปวดนะคะ ตามเนื้อตามตัวนะคะ เหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดและเลขหนึ่งค่ะ วันนี้คนวันจันทร์นะใครที่รู้สึกว่าขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ ขอพรนะคะ ขอพรกับศาลพระขอพรกับพระพรหมนะคะ หรือขอพรกับศาลหลักเมือง หรือ ศาลที่อยู่ณหน้าที่ทำงานก็ได้นะคะ ขอพรเนาะเรียกว่าสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคนวันจันทร์ค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะ คนวันอังคาร The Moon นะคะ The Moon ช่วงนี้เครียดนะคะภาวะพะวงทำอะไรมันดูมีความวิตกนะคะ เกิดความไม่มั่นใจ บางคนอาจจะกังวลในเรื่องของคำว่าอนาคตนะคะ ที่อาจจะยังไม่ได้มีเข้ามา หรือ The Moon ช่วงนี้นอนดึกนะคะ บางคนทำงานเข้ากะหรือทำงานกลางคืน สี่ไม้เท้านะคะ การงานธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เรียกว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานก็ได้นะ มีโปรเจกต์ใหม่ มีงานใหม่เข้ามา มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่มสิ่งต่างๆ หรือนะคะ เรียกว่าบางคนนี่สี่ไม้เท้าอาจจะได้สืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากภายในครอบครัวด้วย อัศวินไม้เท้า หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่ามีคนเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ ในวันนี้อัศวินไม้เท้าเนี่ยนะคะชีพจรลงเท้าเรียกว่าเดินทางตลอดขึ้นเหนือลงใต้หรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเซลล์งานค้าขายนะคะ การงานเดินทางนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดป่าช้านะคะ เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานด้วยค่ะ การงานมีความโดดเด่นนะคะ ตำแหน่งหัวหน้างานผู้บังคับบัญชายังคงให้การสนับสนุนนะคะ ตำแหน่งลูกน้องบริวารนะคะ ก็เรียกว่าเข้ามาส่งเสริมดวงด้วย แล้วก็ถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ เรียกว่ามีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามาในวันนี้นะ ถ้าในเรื่องของการค้าขายนี่เรียกว่าวันนี้ลูกค้าเยอะนะคะ ออเดอร์แน่นกันเลยทีเดียว ใครที่กำลังมองรถนะคะ อยากจะได้รถอยากจะได้บ้าน ก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดี อาจจะต้องมีคนกู้ร่วมมีคนซื้อร่วม โชคลาภตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่จะให้โชคค่ะ ส่วนความรักนะคะ อิทธิพลของสี่ไม้เท้าถือว่าเป็นรักที่ดีนะ มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ อาจจะมีแผนมีแผนนะคะ การเดินพาครอบครัวไปเที่ยวช่วงวันหยุดไปพักผ่อนต่างจังหวัดกันก็ได้ หรือใครที่มีงอนกันนอยกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกัน ถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจด้วยนะคะ สุขภาพวันนี้หลักๆเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอมากกว่านะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ อนุญาตให้ตัวเธอเองมีความสุขได้แล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขสี่และเลขหกค่ะ สำหรับคนที่ชอบนะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธหกไม้เท้านะคะ การงานการได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากจากคนรอบข้างนะคะ The Star ดวงโดดเด่นนะคะ เรียกว่าเป็นที่รู้จักนับหน้าถือตากับคนหมู่มาก แล้ว The Star เนี่ยนะ เรียกว่ามีความฝันมีความหวังสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการคิดทบทวนเรื่องราวสิ่งต่างๆ บางคนอยู่ในช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะหยุดพักนะคะ พักผ่อนหรือเดินทางไปในสถานที่ป่าเขาใกล้น้ำก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ของคำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ้าโปรเจกต์นะคะ ไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมายในช่วงนี้ ไม่รู้ว่าจะเริ่มทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียว บางคนเนี่ยอันนู้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการที่คิดอยากจะลงทุนอยากจะทำธุรกิจทำอะไรเป็นของตัวเองก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะ ว่าตัวเองมีความรู้มีความชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านไหนนะคะ เพราะไพ่แต่ละใบเนี่ยมันบอกในเรื่องของอาชีพได้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นถ้วยเนาะก็อาหารของกินสิ่งต่างๆ หรือ The Star เนี่ยนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับการจัดบ้านก็ได้เฟอร์นิเจอร์ การงาน built-in นะคะ หรืองานตกแต่งนะคะภายในบ้านนะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับชุดนอนนะคะเออชุดกันหนาวในช่วงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูว่าตัวเรามีความสามารถทางด้านไหนนะ แต่ถ้าใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าการงานโดดเด่นยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะได้ความมั่นคงที่มันมากกว่านี้นะคะ ก็เลยอาจจะแบบกำลังมองหาอยู่เนาะแนวทางของตัวเองนะคะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าหกไม้เท้ายังถือว่ามีรายได้มีการเงินเข้ามานะ แต่ก็ต้องรอบคอบด้วยนะ เพราะอิทธิพลของเจ็ดถ้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะหมดไปกับการช้อปปิ้งสิ่งต่างๆ ซื้อข้าวซื้อของนะคะ บางคนอยู่บ้านเฉยๆก็เสียเงินได้นะช้อปปิ้งทางออนไลน์นะคะ หรือคุณผู้หญิงอาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆเครื่องประดับนะคะ เข้ามาแต่งแต่งเติมนะคะ เสริมร่างกายตัวเองนั่นเองนะคะ โชคลาภตัวเลขมันเยอะนะ ลองดูตัวเลขจากความฝันค่ะ ถ้าความรักนะคะ ความรักวันนี้ถือว่าโดยภาพรวมไม่ได้แย่นะคะ แต่บางครั้งอาจจะแบบต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกัน มันก็เลยอาจจะทำให้ดูเงียบดูเหงาไปบ้างนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ ดูเหมือนจะมีคนคุยๆเข้ามานะ สุขภาพนะคะ คนวันพุธมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเข่านะคะ การเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชาค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ เลิกเครียดได้แล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขเจ็ด และเลขเจ็ดค่ะ สำหรับคนวันพุธค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสนะคะ อัศวินดาบนะคะ การเดินทาง การขับเคลื่อนเคลื่อนที่นะคะ เดินทางแบบเร่งรีบ เดินทางแบบกระทันหัน วันนี้จะเดินทางไปไหนเช็คตรวจสภาพรถให้ดีก็แล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าขับรถเร็วจนเกินไป อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ หกดาบนะคะ ค่อยๆไปนะคะ ในวันนี้ เรียกว่าอิทธิพลของหกดาบ อาจจะมีการเดินทางไปในสถานที่ตามหมู่เกาะนะคะ สถานที่ใกล้น้ำ หรือบางคนเนี่ยต้องระวังน้องน้ำด้วยนะ ช่วงนี้นะคะ น้องน้ำค่อนข้างจะหลากเลยทีเดียว จะเดินทางไปไหนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของดินฟ้าอากาศเข้ามา หรือไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะ บางคนอาจจะมีการปวดเมื่อยนะคะ ตามเนื้อตามตัวเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ ปวดศีรษะมึนศีรษะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะในช่วงนี้ การงานเนี่ยบางคนนะคะก็เรียกว่ายังคงต้องทำงานทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เลยอาจจะไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนหรือบางคนหยุดพักพักผ่อนแต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มที่นะเพราะมีอิทธิพลของเก้าไม้เท้านะคะเครียดนะคะเครียดในเรื่องของงานยังกังวลในเรื่องของงานหรืออาจจะยังมีความห่วงในเรื่องของงานนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องขยันเข้าไว้นะคะอดทนนะคะต้องสู้นะคะการเงินคุณถึงจะดีขึ้นหนี้สินค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการกันไปนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้นะพยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการโต้คารมการปะทะกันก็แล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลดีให้นะสุดท้ายก็ยังคงไปด้วยกันอยู่นะคะเรียกว่าลำบากมาด้วยกันทุกข์มาด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นประคับประคองกันไปค่ะคนโสดนะคะคนโสดมีคนแอบชอบแอบปลื้มแอบติดตามอยู่นะสุขภาพเหมือนที่บอกนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเธอแล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหกและเลขเก้าค่ะหรือตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคค่ะวันนี้คนวันพฤหัสถ้าจะทำบุญแนะนำให้ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะปล่อยปลาในตลาดสดจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพฤหัสค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนวันศุกร์นะคะไพ่อิทธิพลของสิบเหรียญเป็นไพ่ของความสุขนะอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่กับบริวารนะคะอยู่กับลูกนะคะสิบถ้วยเนี่ยเรียกว่า บางคนอาจจะอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ๆด้วยนะคะคิงถ้วยนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์อาหารของกินนะคะเรียกว่าพรั่งพร้อมนะคะรอบกายเลยทีเดียวนะคะของกินนี่เต็มตู้เย็นเลยนะคะ The Lover นะคะบ่งบอกในเรื่องของการเป็นที่รักนะคะของคนในบ้านคนในครอบครัวเนาะก็เรียกว่าวันนี้คนวันศุกร์เด่นในเรื่องของความรักนะเรียกว่าแฮปปี้มีความสุขนะคะได้ทานข้าวร่วมกันพาครอบครัวพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านไปเปลี่ยนบรรยากาศไปปิกนิกนะคะ ไปเที่ยวภูเขานะคะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าเนาะก็เรียกว่าค่อนข้างจะแฮปปี้เลยทีเดียวหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะถ้าในเรื่องของการงานเนาะการค้าการขายวันนี้โดดเด่นนะคะลูกค้าแน่นออเดอร์เยอะลูกค้าเต็มร้านนะคะเรียกว่าใครที่ยังทำงานอยู่ก็ถือว่าคุณก็ยังทำงานทำหน้าที่ของคุณเนี่ยต่อไปได้นะคะด้วยดีนะคะตำแหน่งเพื่อนร่วมงานนะคะก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะมันก็เลยทำให้คนวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะแฮปปี้กับงานที่ทำเนาะใครที่ตกงานว่างงานอาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะในช่วงนี้ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภก็มีเข้ามาด้วยนะบ้านเลขที่ค่ะหรือตัวเลขจากคนรักจะให้โชคนะคะการเงินใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือการเงินหลักๆอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์ความเสน่หาของตัวคุณนั่นเองค่ะใครที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดนะคะหรือ ทำใดๆก็ตามแต่ในเรื่องของธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูให้ดีนะคะเอกสารอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมซื้อร่วมด้วยนั่นเองค่ะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะเธอไม่ควรตัดสินคนอื่นเพียงเพราะเขาคิดไม่เหมือนเธอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขห้าและเลขหกค่ะสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ คนวันเสาร์นะคะวันนี้คิงดาบเลยนะคิงดาบเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความมุ่งมั่นนะคะความเด็ดเดี่ยวความเด็ดขาดแต่ไพ่ใบนี้รักพวกพ้องนะมีน้ำใจนะคะเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างข้างนอกดูแข็งแกร่งแต่ภายในใจเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะอ่อนโยนนะเพราะอิทธิพลของผีเสื้อนะคะเห็นไหมค่อนข้างจะมีความอ่อนโยนมีความบอบบางเลยทีเดียวนะคะสามถ้วยเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์อยู่กับครอบครัวดิ้งดื่มนะคะหรือสามถ้วยเนี่ยอาจจะอยู่กับเพื่อนฝูงก็ได้นะเรียกว่าอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามานะคะ magician นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดการค้าขายงานเซลล์นะคะวันนี้การค้าขายก็ถือว่า โดดเด่นนะคะลูกค้าเยอะนะคะลูกค้าแน่นนะคะออเดอร์เยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วันนี้คนวันเสาร์ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมด้วยนะคะการงานคนที่ทำงานอยู่ก็ถือว่า happy นะก็ถือว่ามีความสุขกับงานนะคะตำแหน่งหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานก็เรียกว่าเข้ามาส่งเสริมดวงด้วยนะคะแล้วตัวคุณเองวันนี้นะคะก็เรียกว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ต้องออกไปพูดนะคะบรรยายนะคะให้กับคนหมู่มากนะคะก็จะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากด้วยเช่นกันค่ะการเงินวันนี้ค่อนข้างจะสะพัดนะคะหมดหมดหาได้ในเรื่องของการเงินวันนี้หลักๆคนวันเสาร์การเงินจะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวเสียมากกว่านั่นเองนะคะหรือบางคนบอกว่าการเงินตึงมือนะไม่มีเงินหมดเลยนะคะพี่หมอก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามีมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรืออาจจะมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินเข้ามาโชคลาภก็อาจจะพอมีบ้างนะคะพอได้ค่าขนมตัวเล็กจากเบอร์โทรศัพท์ค่ะส่วนความรักโดยภาพรวมถือว่า happy นะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจแต่ถ้าอยู่เก็บตัวไม่ไม่เจอคนถูกใจนะต้องออกไปเจอเจอผู้คนสังคมนะคะจึงจะมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ เธอเองก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเธอแล้วทำไมเธอไม่เลิกมันล่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสามและเลขหนึ่งค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ